ขอเชิญเพื่อนๆที่สนใจสมัครเป็นสมาชิกแฟนเพจ Facebook ของผมได้นะครับ ในกลุ่มเราก็จะมีการจัดกิจกรรมนะจัด Meet and Greet มีแจกของรางวัลเป็นช่วงๆ อาจจะมีการจัดงานประจำปีนะฮะ ดังนั้นถ้าใครสนใจจะเข้ามาร่วมก็ติดตามที่ลิงก์ที่เราจะแปะไว้ให้นะฮะ ก็สมัครกันมาแล้วเราก็เจอกันนะครับ หลังจากพูดคุยเกี่ยวกับ Speedmaster มายาวนาน ผมบอกกับเพื่อนๆว่าตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเนี่ยผมจะเริ่มคุย Seamaster บ้าง Seamaster เนี่ยเป็นนาฬิกาคอลเลคชันแรกของทางโอเมก้านะครับ ดังนั้นเขาก็มีประวัติที่ยาวนาน แล้วก็แน่นอนว่าเขาก็มีความน่าสนใจ แต่ความน่าสนใจเขาอยู่ตรงไหนล่ะ ในอดีตโอเมก้าเนี่ยนะครับเขาไม่ได้มีชื่อรุ่นนะครับ ก็เป็นหน้าปัด plain ๆนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์โอเมก้าอยู่ข้างบน แต่ไม่มีบอกชื่อรุ่นนะครับ ตั้งแต่โอเมก้ายังไม่มีบ่งบอกชื่อรุ่นเนี่ยโอเมก้าก็เริ่มมีการจับเวลาร่วมกับทางการกีฬาต่างๆ ในปี หนึ่งเก้าศูนย์ห้า เนี่ย โอเมก้าก็ เริ่มจับเวลาให้กับการกีฬาการแข่งขันของ สวิตเซอร์แลนด์นะครับ นั่นก็เป็นการสัมผัสการจับเวลาเป็นครั้งแรกๆ แต่ในอดีตเนี่ยการจับเวลาของการกีฬาเนี่ยเป็นแค่เพียงเวลาให้ reference นะครับ คำว่าเวลาเวลาให้ reference นี่ความหมายก็คืออะไร ความหมายก็คือเช่น นักวิ่งนี่วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งเนี่ยแล้วก็มีการจับเวลา แต่จับเวลาในแค่ บอกว่าเวลามันประมาณเท่าไหร่ เพราะความแม่นยำนั้นมันไม่มี ในอดีตเนี่ยทุกๆครั้งพอกรรมการยิงปืนดังปัง นักวิ่งร้อยเมตรเริ่มวิ่งต้องมีคนจับ แต่การจับเนี่ยหลังจากที่ยิงปังเนี่ย กรรมการแต่ละคนเนี่ยเขากดเวลาไม่เท่ากันนะฮะมีความคลาดเคลื่อนกัน ถึงแม้ว่าจะเป็นความคลาดเคลื่อนที่ สั้นมากนะครับ แต่ในการกีฬาเนี่ยไอ้ไอ้ความสั้นตรงนั้นเนี่ยมันทำให้เกิดความไม่ยุติธรรม ทำให้เกิดความไม่เที่ยงตรงในการ จับเวลานะครับ แต่โอเมก้าเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าศูนย์ห้า เนี่ยนะครับเขาเริ่มจับเวลาให้กับการกีฬาของทางสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แล้วก็ในปี หนึ่งเก้าสามสอง เนี่ยเริ่มร่วมมือกับทางโอลิมปิกเป็นครั้งแรกนะครับในการจับเวลา ซึ่งการร่วมมือกับโอลิมปิกในครั้งแรกครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการพัฒนาโอเมก้า อย่างก้าวกระโดด กล่าวคือเมื่อ อย่างที่ผมกล่าวข้างต้นไปเมื่อกี้เนี่ยเมื่อทางผู้ที่ใช้งาน นักกีฬารวมถึงกรรมการเนี่ยเขาเริ่มรู้ว่าการจับเวลาแบบนี้เนี่ย มันไม่เที่ยงตรงนะครับเพราะว่ามันมี human error หรือว่าความคลาดเคลื่อนของมนุษย์นะครับ ก็เลยทำให้มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในอดีตก็คือยิงปืนแล้วก็กรรมการแต่ละคนก็ต้องมานั่งกดจับเวลาก็ค่อยๆพัฒนาเป็นว่า ยิงปืนแล้ว มัน sync กับนาฬิกาจับเวลาอัตโนมัตินะครับ นาฬิกาการจับเวลาของแต่ละ track เนี่ยมันแยกกันไป แล้วก็มีความเที่ยงตรงเหมือนเหมือนกัน นี่ก็คือการพัฒนาซึ่งเกิดจากการร่วมมือกับทางโอลิมปิกสากล เหมือนกับตัว Speedmaster ครับ เมื่อโอเมก้าเนี่ยร่วมมือกับทาง NASA เมื่อเขาใช้แล้วก็เกิดปัญหาอะไร เขาก็มีการร้องขอให้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง หลังจากผ่านการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยนาฬิกาก็ก้าวขึ้นไปอีกหนึ่ง step ดังนั้นเนี่ยโอเมก้าเนี่ยเนื่องจากว่าได้เข้าไปพัฒนาร่วมกับทางโอลิมปิกสากลเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าในเรื่องการจับเวลาในเรื่องเทคโนโลยี ในการจับเวลาเพื่อการกีฬาเนี่ยโอเมก้าเข้ามาสายนี้โดยตรง แล้วก็ทำให้โอเมก้าเนี่ยมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ไปถึงในปี หนึ่งเก้าสี่แปด นะครับ หนึ่งเก้าสี่แปด เนี่ยเป็นครบร้อยปีการก่อตั้งนะฮะ เพราะว่า หนึ่งแปดสี่แปด โอเมก้าเนี่ยก็คือโดย คุณหลุยส์แบรนด์เนี่ยนะครับเขาเริ่มต้นเวิร์กช็อปของเขาในการผลิตนาฬิกา ซึ่งเราก็เริ่มเป็นหน้าหนึ่งของทางโอเมก้าเขา หนึ่งเก้าสี่แปด ครบรอบร้อยปี ทางโอเมก้าก็ทำ Collection Seamaster ออกมาเพื่อเฉลิมฉลองนะครับ ซึ่ง Seamaster ออกมาเพื่อเฉลิมฉลองเนี่ย Seamaster ก็บ่งบอกไว้แล้วว่าเป็นนาฬิกา เหมือนกับเป็นเจ้าแห่งท้องทะเลนะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ยนาฬิกามันไม่ค่อยกันน้ำ Seamaster ก็ตั้งชื่อนี้ออกมาเพื่อที่จะบ่งบอกคนว่าเรากันน้ำได้แล้วนะ ถึงแม้ว่าในช่วงแรกๆจะยังกันน้ำไม่ดีเท่าไหร่ก็ตามนะครับ แต่ก็เป็นการเริ่มต้น เมื่อมาพร้อมกับการกีฬาโอเมก้าก็มีการพัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ในทางเดียวกันเนี่ยทาง Seamaster เมื่อก่อกำเนิดในปี หนึ่งเก้าสี่แปด แล้วเนี่ยเขาก็มีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ Seamaster เริ่มมามีความ โด่งดังนะครับ หลังจากที่เริ่มทำนาฬิกาดำน้ำ นาฬิกาดำน้ำของโอเมก้าเนี่ยก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีการแข่งขัน มีการยกระดับทำให้เป็นที่ยอมรับ นะครับของทางผู้รักนาฬิกาทั่วๆไป มันถึงในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะ โอเมก้าเริ่มจับมือกับทางผู้ผลิต หนัง James Bond ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับเป็นครั้งแรก ดังนั้นก็ทำให้ เราจะได้เห็นนาฬิกา Omega Seamaster นะครับอยู่บนข้อมือของสายลับนะครับสายลับก็ใช้ Omega Seamaster เนี่ยทำอะไรหลายๆอย่างนะ หนังที่เพียร์ส บรอสแนนแสดงเนี่ยเราจะเห็นว่า บางทีเราจะเห็น เขาใช้ Omega Seamaster เนี่ยในการบังคับรถนะครับใช้เป็นระเบิดใช้เป็นนู่นใช้เป็นนี่นะครับนี่เป็น ตำนานของทาง Seamaster ที่ร่วมกับทาง James Bond ศูนย์ศูนย์เจ็ด และในขณะเดียวกันเนี่ยโอเมก้ากับทางโอลิมปิกสากลก็ยังมีความร่วมมือเสมอๆนะครับตั้งแต่ครั้งแรกที่จับเวลาโอลิมปิกเกมเป็นครั้งแรกเนี่ยตกจนทุกวันนี้เนี่ยความสัมพันธ์ของทางโอเมก้ากับทางโอลิมปิกสากลก็ยังแข็งแกร่งนะครับแทบจะทุกครั้งของโอลิมปิกเกมเนี่ย โอเมก้าก็จะเป็นผู้จับเวลาอย่างเป็นทางการ และเปรียบเสมือนทูตของโอเมก้าที่ส่งไปในโอลิมปิกเกมโอลิมปิกเกมแต่ละครั้งก็มักจะมี Omega Seamaster เป็น Limited Edition ซึ่งแสดงถึงความร่วมมือของทางโอลิมปิกเกมกับทางโอเมก้า ในในโอลิมปิกเกมในแต่ละครั้งนะครับซึ่งความสัมพันธ์นี้ก็ยังเกิดขึ้นเสมอๆถึงแม้ว่านอกเหนือจาก Seamaster แล้วเนี่ยจะมีรุ่นอื่นๆเข้ามาเจือปนบ้างก็ตามเช่น ล่าสุดเนี่ยโตเกียวโอลิมปิกเกมเนี่ยก็จะมี Speedmaster นะครับ เข้ามาแจมด้วยนะครับแต่รุ่นหลักก็ยังเป็น Seamaster นะครับซึ่งเป็นตัวที่บ่งบอกว่าเป็น represent ว่า Omega เนี่ยนะมีความถนัดด้าน กีฬานะฮะแล้วก็ Seamaster เนี่ยก็คือเป็น positioning ที่เป็น นาฬิกาสปอร์ตนะครับสามารถใส่แล้วก็ลุยไม่ว่าจะดำน้ำนะไม่ว่าจะขึ้นเขานะครับทุกสภาวะ ดังนั้นเนี่ย Seamaster เนี่ยถ้าเราพูดกันจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือว่าเขาก็คล้ายๆกับตัว Speedmaster นะครับเขามีเรื่องราวให้เล่าอยู่เยอะการที่นาฬิกามีเรื่องราวให้เล่าอยู่เยอะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ทำให้นาฬิกานั้นมีคุณค่าถ้าเพื่อนๆลองลองนึกภาพดูว่าทุกครั้งที่เราใส่นาฬิกา Seamaster อยู่บนข้อมือเนี่ยเรานึกย้อนกลับไปดูว่าในอดีต ตอนที่นาฬิกาเป็นของที่ไฮเทคมากๆในอดีต แล้วก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนกลายเป็น สิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันโอเมก้า และใช้ Seamaster เป็นเป็นเหมือนทูตในการเชื่อมสัมพันธ์เนี่ย กับทางโอลิมปิกเกมเนี่ยก็มีการพัฒนาต่อเนื่องนะครับทำให้นาฬิกาการจับเวลามันมีความเที่ยงตรง นะครับดังนั้นเมื่อเทคโนโลยีในการจับเวลาของโอเมก้า เมื่อใช้ในการกีฬาเขาก็ adapt ย้อนกลับมาใช้กับนาฬิกาของเขาก็ทำให้นาฬิกาของเขานั้นก็มีความเที่ยงตรง แล้วเมื่อเป็นนาฬิกาเพื่อการกีฬาเขาก็ต้องทำให้มันนาฬิกามีความ คงทน นะฮะต่อแรงกระแทก ต่อ การกันน้ำนะฮะต่อแรงช็อคที่อาจจะเกิดจากการตก หรือเกิดจากการกระแทกอะไรแรงๆนะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันทำให้นาฬิกาในแต่ละรุ่นของทางโอเมก้าเนี่ยเขามีเรื่องราวให้เล่านะครับ Speedmaster เข้าไปดวงจันทร์ เข้าไปต่างต่าง นอกโลกนะครับ Seamaster เนี่ยในระยะแรกๆออกมาเพื่อกันน้ำ แล้วก็ออกมาเพื่อกีฬาดำน้ำ แล้วก็เป็นทูตระหว่างโอลิมปิกเกมกับทางโอเมก้านะครับและต่อมาเมื่อเข้าสู่ยุคของหนังนะครับโอเมก้าก็ส่ง Seamaster เนี่ยไปประกบกับสายลับนะครับซึ่งสายลับ ก็ใช้ Seamaster ในเทศกาลต่างๆใช้ในงานต่างๆของเขานะครับทำให้ Omega Seamaster เนี่ยตัว สามร้อย เมตร Pro เนี่ยนะฮะเป็นตัวที่เราเห็น ในหน้าจออยู่เป็นประจำนะครับก็ทำให้นาฬิการุ่นนี้เนี่ยก็เป็นเปรียบเสมือนกับ iconic อีกตัวหนึ่งของทางโอเมก้าทีเดียวนะมี Speedmaster ที่เป็น Moonwatch แล้วก็มี Seamaster Pro สามร้อยเนี่ยนะครับสองตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เด่น ที่สุดของทางโอเมก้าเขาแล้วนะครับ แต่แน่นอนว่า Seamaster เขาไม่ได้มีแค่ตัวนี้นะฮะ Seamaster เขาก็ยังมีหน้าตาอื่นๆนะครับ แล้วในขณะเดียวกันเขาก็มีการแตกลายเขามีการแตกลายออกมาเป็น Planet Ocean นะครับเขาก็มีการแตกลายออกมาเป็น Aquaterra นะครับ ซึ่งการแตกลายนี้ออกมาเนี่ยก็คือ เพื่อที่จะรักษา ความเป็น Diver Watch เอาไว้ก็คือ Sea Pro สามร้อย ในขณะเดียวกันก็ยังมีตัวอื่นๆมาเพื่อจะดึงดูด ให้ consumer นะฮะผู้บริโภคเนี่ยนะฮะสามารถที่จะมีนาฬิกาให้เลือกใช้ นะครับใน segment ที่แตกต่างกันไปนะครับ นี่อาจจะเป็นครั้งแรกๆที่ผมมาพูดโดยที่ผมไม่ได้เอานาฬิกาอะไรมาโชว์เลยนะครับเนื่องจากว่า ผมผมคิดว่า ลองเล่าเรื่องราวปูเรื่องราวสักนิดนึงนะครับแล้วเราก็ค่อยมาคุยกันต่อว่า Seamaster เนี่ยมันจะไปต่อกันยังไงนะครับแน่นอนว่าเราก็จะมีภาพให้ดูนะครับ ก็ต้องดูมือตัดต่อผมแล้วครับว่าเขาจะโชว์ภาพอะไรให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ อันนี้ผมปล่อยเขาอิสระเลยนะฮะแน่นอนบนข้อมือของผมครั้งนี้ผมก็ยังใส่ Seamaster นะฮะเพื่อให้เราสานจาก Speedmaster เดิมจะเข้าสู่ Seamaster นะครับและ Seamaster เนี่ยผมก็อาจจะพูดสัก สองสาม ครั้งนะครับเนื่องจากว่า Seamaster จริงๆแล้วตัว Iconic จริงๆก็คือ Sea Pro สามร้อยนะฮะเรา อาจจะ ยังไม่ย้อนไปถึงตัว Vintage นะครับเพราะตัว Vintage เนี่ย จะ เล่นกันลึกมากนะครับ พอเล่นกันลึกมากเนี่ยก็ต้องมานั่งเปิด reference กันเลยทีเดียวนะครับ แค่ตัวดำน้ำเนี่ยนะฮะ Sea Pro ดำน้ำในอดีตนี่ก็เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ แล้วตัวที่ขึ้นชื่อก็มีอยู่หลายตัว นะครับ ดังนั้นเราก็มาดูกันว่าตอนหน้า Seamaster เราจะไปยังไงกันต่อนะครับ ก็สำหรับตอนนี้ผมก็ ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ ถือเป็นการเล่าเรื่องปรำปราให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ เพื่อนๆที่รู้อยู่แล้วก็ขอขออภัยด้วยนะครับ หรือถ้าตรงไหนมีเก่าไม่ชัดเจนหรือเก่าไม่ค่อยถูกต้องก็ ฝากเพื่อนๆทิ้งไว้ใต้คลิปหน่อยนะครับ ถ้าแก้ไขได้ผมก็จะกลับมาแก้ไขสำหรับตอนนี้ผมก็ขอตัวแค่นี้นะครับ อชอบไม่ชอบคลิปผมยังไง ติชมใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ หลังๆ มีแฟนๆมาดูคลิปกันมากขึ้น ผมก็รู้สึก ดีใจนะครับ แต่เพื่อนๆฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ผมจะได้รู้ว่าตอนนี้เรามีแฟนๆติดตามกันมากน้อยแค่ไหน เรากลับมาเจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับสำหรับตอนนี้ขอตัวไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ